สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่องอาหารง่ายๆสไตล์ chef Boy เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนู หมูย่างน้ำตกนะครับคุณผู้ชม ส่วนประกอบของเราก็จะมีหมูนะครับ หมูนี่ผมใช้เป็นสะโพกนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจะใช้เป็นคอหมูหรือว่าสันในก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วก็มีผักชีฝรั่งนะครับ ต้นหอมครับ ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ ผงนัวครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยครับ อันดับแรกเรามาย่างหมูกันก่อนนะครับคุณผู้ชม ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ ตามด้วยหมูเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเตาถ่านก็ย่างเตาถ่านก็ดีนะครับคุณผู้ชมครับ หมูจะได้หอมนะครับ หอมกว่าย่างในกระทะนะครับ แต่นี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับคุณผู้ชมครับ ย่างในกระทะจะไวกว่านะครับก็ค่อยๆย่างไปก็ใช้เวลานิดนึงนะครับคุณผู้ชม หลังจากย่างมาสักพักก็ใกล้จะได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราย่างอีกนิดนึงนะครับ หลังจากย่างมาสักพักก็สีสันหน้าตาประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปหั่นแล้วก็เตรียมยำกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ หมูที่เราย่างแล้วตัดให้พอดีคำก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เทหมูลงไปก่อนเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ผงนัวครับ น้ำมะนาวนะครับ พริกป่นครับ พริกป่นนี่แล้วแต่ชอบเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนิดนึงนะครับ ข้าวคั่วนะครับ ต้นหอมครับ ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ เกือบลืมของสำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมครับ หอมแดงนะครับ คลุกยากนิดนึงนะครับคุณผู้ชม หม้อผมเล็กไปนิดนึงครับ เพราะหมูผมทำหมูเกือบโลเลยนะครับเนี่ย ถ้าคลุกให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมดูนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าอะไรขาดก็ปรุงเพิ่มได้นะครับ สมมุติว่าถ้ามันแห้งไปก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะข้าวคั่วเรามันจะหลุดซึมน้ำนะครับ แต่ถ้าชอบแห้งๆก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ โอเคครับ เราเติม โอเคครับ เราเตรียมไปใส่จานกันเลยครับ หมูย่างน้ำตกของเราหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ